สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับ เจอกันอีกในคลิปถัดมาจากการแกะกล่อง DEVIL สามแปดศูนย์ นะครับ ผมก็ลืมไปนะครับว่าเออมีเพื่อนๆทักมาว่าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการเซตกล่อง เคบาร์นะครับ อันนี้ตอนจริงแล้วนะผมเซตเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมไป hop แล้วเมื่อคืนนะครับ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปย้อนใหม่ก็คือเดี๋ยวผมจะทำการ reset ใหม่เลย แล้วก็เริ่มเซตตั้งแต่ต้นเลยนะครับว่า ผมต้องทำอะไรอะไรยังไงบ้างนะครับ อ่ะ ตอนนี้ผมเปิดวิทยุแล้วนะฮะ แล้วก็เสียบแบตแล้ว ตอนนี้ผมมาต่อการ์ดเซตนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าเมนู reset เลยนะฮะ reset กล่องก็มาที่ตรงนี้นะครับ โอเค กดอีกทีหนึ่ง มันก็จะวิ่งนะครับ ตอนนี้มือผมกำ head ไว้แน่นเลยนะครับ เดี๋ยวต้องรอนะครับ รอ มันเริ่มร้องแล้ว ที่ speed มันร้องเนี่ยก็เพราะว่ากล่องมันเป็นระบบธรรมดานะครับ ไม่ได้เป็น S-Bus แล้ว เดี๋ยวจะต้องไปตั้งให้มันเป็น S-Bus นะครับ อ่ะ โอเค นี่เดี๋ยวตั้งเป็น S-Bus นะครับ Radio อาร์ ซี Input นะครับ Standard เลือกเป็น S-Bus นะครับ รอมันวิ่งนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวรอให้มันวิ่งจนเสร็จนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เป็น S-Bus แล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวถอดแบตเสียบใหม่นะครับ ปิดวิทยุด้วยนะฮะ เสียบแบต นะ speed ร้องปกติแล้วนะฮะ อ่ะ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็ จะทำการ เซตนะครับ ตอนนี้เราตัด hone ทิ้งไว้นะครับ ตัด hone ไว้ เพราะว่าตอนเวลาเราเร่งมันจะไม่หมุนนะครับ ตอนนี้เราเร่งขึ้นมาเนี่ย ไอตัวนี้มันลงสองตัวนี้มันขึ้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม ตอนนี้ตัวที่สาม เราต้องมา reverse ตัวนี้นะครับ การ reverse นะครับก็ ไป reverse ตัวที่สามนะครับ Setup นะครับ Servo ดี เอ อาร์ Reverse เลยนะครับ อ่ะทีนี้ผมก็ เร่งขึ้นก็จะขึ้นพร้อมกันนะครับ ซ้ายขวาถูกไหม ผิดนะครับ ไปซ้ายมันไปขวานะครับ เดินหน้าเดินหน้าถอยหลังก็ผิดนะครับ แต่ยกขึ้นยกขึ้นพร้อมกันนะครับ ผมก็จะต้องไป reverse ที่หนึ่งกับสองนะครับ ก็มาที่วิทยุนะครับ Reverse นะครับ reverse หนึ่ง สอง เดินหน้าถอยหลังซ้ายขวาถูกต้องนะครับ แต่ว่าควรจะถอดแบตออกนะครับ ผมควรจะถอดแบตออกแล้วก็เสียบใหม่ ปิดวิทยุนะครับ เริ่มใหม่ ตัดโฮนไว้นะครับ โอเค ทีนี้เราต้องมาตั้ง swatch plate ต่อนะฮะ ขั้นตอนต่อมา เดี๋ยวรอเซตตัวก่อนนะฮะ พี่เกตผมใช้แบบนี้นะฮะ โอเค ได้ระดับน้ำพอดีนะครับ อ่ะ เสียบแบตนะฮะ เอ้ย เสียบ เสียบ pitch gauge นะฮะ ไม่ใช่เสียบแบต ไปที่ swatch trim นะครับ swatch trim ไปที่ swatch trim ก็ผมจะเริ่มตัวที่หนึ่งก่อนเลยนะฮะ ตัวนี้ ให้ได้ระดับน้ำนะครับตรงนี้ โอเค ได้ระดับน้ำแล้วก็ไปตัวที่สองต่อนะครับ ให้ได้ระดับน้ำเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะ ต่อมาก็เป็นตัวที่สามนะครับ ตัวนี้ ให้มาชนกับตรง servo ตัวที่สามตรงขาลิงก์นะฮะ โอเค ตอนนี้เรามาทวนตัวที่หนึ่งใหม่นะครับ ไม่ได้ระดับน้ำแล้วตัวที่หนึ่ง โอเค อ่ะ ทวนตัวที่สองอีกที จะเสร็จแล้วนะฮะ โอเค ทวนตัวที่สามอีกรอบนึง โอเคได้ละเอามาหนึ่งใหม่ หนึ่งได้ละ สองได้ละ สามก็ได้แล้วนะครับได้ระดับน้ำแล้ว ตอนนี้มาตั้ง พีทบวกลบนะครับ ก็ไปที่ พี พี นะครับ ตรงนี้ อ่า ผมจะให้มันเป็นบวกสิบลบสิบนะครับ ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวผมผมดู ดูพีทบวกก่อน ยก stick ขึ้นให้สุดนะครับ ได้สิบไหม เดี๋ยว end point เอา ไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผม end point เอานะครับ ผมตั้งไว้ที่ประมาณ เก้าสิบ ที่ที่การ์ดนะครับ เดี๋ยวผมไป end point ที่วิทยุนะครับ end point end point แล้วผมก็ไปที่ช่องหกนะครับ ปรับตัวเลขขึ้นนะฮะ ให้ได้ระดับน้ำนะครับ โอเค ได้ระดับน้ำแล้ว ตอนนี้ผมสติ๊กลงนะครับ มันได้สิบไหมดูนะฮะ ไม่ได้นะครับ ก็ end point ที่ ที่ช่องหกเหมือนเดิมนะครับ ลดลงนะครับ ลดลง โอเค ได้แล้วนะครับ ระดับน้ำ แล้วก็สติ๊กตรงกลางก็คือก็เป็นศูนย์นะครับ โอเค ผ่านนะครับ เสร็จแล้วนะฮะ ในเรื่องของการตั้ง swatch plate นะครับ ทีนี้เรามาดูการกันให้ถูกทางนะครับ มันกันถูกทางไหมฮะ เดี๋ยวดูนะฮะ โอเค กันถูกทางพอดีเลยนะฮะ อ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวมาเรื่องหางนะครับ เรามาตั้งตรงหางนะครับ รู้สึกว่าความถี่จะผิดนะ มันร้องตืดตืดใหญ่เลย น่ะ หายดังแล้วนะครับ แล้วก็ตั้งลิมิต ซ้ายขวาอีกทีนะครับ อ่ะข้างนี้ได้แล้ว อีกข้างหนึ่งนะครับ ต้องลดลงนะครับ โอเค ตอนนี้เราดูว่ามันกั้นกันถูกทางไหม แล้วก็ลองโยกดูนะฮะ อ่า ถูกทางนะครับ ตอนนี้สวัสดิ์เพจการถูกทาง ห่างกันถูกทางนะครับ แล้วก็มาดูในเรื่องของสไตล์การบิน ลูกค้าบินฮอปเดินเดินทางนะฮะ ก็เจ็ดสิบสี่ เก้าสิบ เดี๋ยวผมจะตั้งเป็นประมาณ แปดสิบ แล้วกันนะครับ ทั้ง Alterity แล้วก็ทั้งสไตล์นะฮะ gain เจ็ดสิบนะครับ Alterity ร้อยก็ก็ได้อยู่ Alterity หางนะครับ gain เจ็ดสิบห้าลดลงนะครับ เหลือประมาณสักหกสิบก็พอนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไป hop กันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงสนามแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test กับ ตัว สามแปดศูนย์ ลำนี้นะครับ เซต pitch แล้วก็เซตหาง นะครับ แล้วก็ในส่วนของ mechanic เนี่ยผมเช็คในตอนต้นแล้วนะครับว่า ไอ้ตรงเนี้ยก็คือมันคลอน นะครับ ผมก็จัดการเอาน้ำยากันคายใส่ นะครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะขันจนแน่น แล้วก็ทั้ง spindle ก็ไม่คดนะครับ main shaft ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็ตั้งให้มันเสมอกันตามตามคลิปที่ผมทำให้มาดูข้างต้นนะครับ ก็เสร็จแล้วรออะไรก็เดี๋ยวบินเลยดีกว่านะฮะ ส่วนแบตเตอรี่ที่ผมจะใช้เนี่ยก็คือเป็นแบต หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ พอดี หนึ่งพันแปดร้อย ผมไม่มีเลย ก็ลูกค้าไม่ได้ส่งมานะครับ ไม่ได้ส่งแบตเตอรี่มา ผมก็เลยต้องเอาก้อนนี้มา test แต่ก็บินได้เหมือนกันนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย กับ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมายนะฮะ ก็ต่างกันในส่วนของมิลลิแอมป์นะ ความจุของไฟเท่านั้นเอง ส่วน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ก็พอบินได้ แต่ว่าในเรื่องของ ซี จี เนี่ย มันก็อาจจะคลาดเคลื่อนไปนิดนึงนะครับ เราจะต้องเลื่อนแบตมาข้างหน้าหน่อยนะครับ เลื่อนแบตมาข้างหน้าหน่อย อ่ะ เดี๋ยวมาบินกันเลยดีกว่านะฮะ ก็จะบินเป็น hop เดินทางนะครับ เปิดวิทยุนะครับ เปิดวิทยุ แล้วก็ตัดโฮนคาไว้นะครับ อันนี้ canopy ลูกค้าไม่ได้ส่งมาเหมือนกัน บินแบบเป็น hop เดินทางนะฮะ เราจะ hop นิ่งๆให้เพื่อนๆได้ดูแล้วก็หมุน ให้มันอยู่ในแกนอันนี้ ผมตั้งเป็นบวกสิบลบสิบนะครับ นะครับ นิ่งกริบเลย เราก็สามารถที่จะคุม ในเรื่องของ ระดับของพีทได้แล้วนะครับ นี่ครับหมุนอยู่ในแกนเลย เนี่ยหมุนอยู่ในแกนเลยนะฮะ แต่ช่วงเวลาที่เราหมุนนะฮอก็อาจจะเป๋ไปซ้ายเป๋ไปขวาแต่ว่าฮอมันจะไม่เสียอาการนะครับ ไอ้ความว่าเป๋เนี่ยหมายความว่า มันก็จะไหลไปเรื่อยๆนะฮะเราต้องคุมด้วยนะครับ เบรกก็เป็นเส้นเดียวแล้วนะครับเบรก ตั้งเป็น nose in มานะฮะ บินเดินทางนะฮะเดินทางเป็นวงกลม นะครับหมุนอยู่ในแกนเป๊ะเลย หางไม่มีโบกไม่มีสั่นไม่มีอะไรแล้วนะฮะนิ่งกิ๊บเลย ตอนเวลาที่บินก็เห็นสายพานมันกำลัง มันกำลังหมุนไปหมุนมาวิ่งไปวิ่งมานะครับ เนี่ยนิ่งกิ๊บเลยพิสบวกสิบลบสิบนะครับโอเคก็ลงจอดได้เลยนะฮะ ต้องบอกได้เลยว่า เยี่ยม <laughs> ก็บินไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ส่งงานเรียบร้อยนะครับกับสามแปดศูนย์ตอนนี้หมดแล้วนะครับก็ งานสำหรับใครที่สนใจสามแปดศูนย์ สี่สองศูนย์ ห้าศูนย์ห้า หรือจะเป็น เอ็กซ์ สามหกศูนย์ หรือจะเป็นสี่หกห้านะครับก็ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ <laughs> ตอนนี้เริ่มว่างแล้วแต่ก็จะมีของพี่อลามนะครับชุดไฟยังมาไม่ครบแล้วก็เหลือในส่วนของตัวลำตัวลำหางยกไซส์ห้าร้อยตอนนี้รู้สึกว่าขาดตลาดนะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับสั่งไปหลายร้านแล้วก็ ก็ไม่ไม่แบบคือหมดหมดต้องรออะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ของพี่ไพบูลย์นะครับ ก็เป็นพวกสเกลคอบบ้า ทุกลำเนี่ยก็คือจะมีตัวสี่เบสมีตัวอ่าสองเบสนะครับ หรือจะเป็น flybar ตัว Apache นะครับ เดี๋ยวจะจัดการเอาให้มันบินให้หมดทุกลำนะครับ ก็ <laughs> อยากจะให้มันเสร็จให้หมด อยากให้บ้านโล่งๆนะตอนนี้ฮอเต็มบ้านหมดเลย แต่ก็เบาลงไปเยอะแล้วนะครับลำนี้ก็จะเป็นลำสุดท้ายแล้วนะครับ ของการซ่อมเซตนะครับ ก็ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตาม เพื่อนๆอยากให้ผม รีวิวอะไร อยากให้ผม ทำอะไรบอกมา แต่ว่ากด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เออเดี๋ยวจะมีในส่วนของ อาการเซตวิทยุ Radio Link นะครับ เดี๋ยวผมจะ มาเซต ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ วิทยุผมมีแล้วล่ะ แต่ว่ามันจะมีตัวสวิตช์ที่มันหักไปประมาณ สองหรือสามตัวเนี่ยแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ ผมจะทำในเรื่องของการเซตเบื้องต้นให้เพื่อนๆได้ดูกัน receive ผมก็มีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อเข้ากับตัว เอ็กซ์ สาม นะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มว่างแล้ว ก็เดี๋ยวยังไงก็ติดตามรับชมได้เลยนะครับ สำหรับในวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ กับ สามแปดศูนย์ เช้าวันนี้นะครับ อากาศดีๆ เดี๋ยวเร่งเครื่องบินต่อดีกว่านะฮะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ